แด่ทุกตัวตนที่หล่นหาย แด่ความยากลำบากในการเติบใหญ่ที่หลายคนต้องเผชิญ แด่ทุกความกดดันที่เราต้องแบกรับไว้ แด่ทุกหัวใจที่กำลังหลงทาง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mini podcast นะคะ กับช่วงรีวิวหนังสือ จงเป็นเราในแบบของเรา ไม่ใช่แบบที่เขาอยากให้เป็น
ทุกคนก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต้ยมุ่งสู่100,000 sub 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 สักทีนะคะ
เป็นหนังสืออีกเล่มนะคะ ที่เต้ยชอบหยิบขึ้นมาอ่านมากกว่า 2 ครั้ง ในช่วงที่เต้ยกำลังรู้สึกหลงทางอะไรบางอย่าง หรือบางครั้งที่เราทำอะไรผิดพลาดไป แล้วเรารู้สึกให้อภัยตัวเองได้ยาก หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆ เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราต่างต้องเติมเต็มตัวตนของเราผ่านก้าวทุกก้าวในการเดินทาง ชีวิตที่ไร้เรื่องราวอาจเป็นชีวิตที่ว่างเปล่ากว่าชีวิตที่ยากลำบากก็ได้ บางทีความสุขอาจไม่ได้มาจากการตามหาความสุข แต่มาจากการที่เราอยู่กับความทุกข์ได้อย่างไรต่างหาก คุณคิดว่าช่วงชีวิตหนึ่งเราร้องไห้กันกี่รอบ เราต้องเลือกตัวเลือกที่ไม่ใช่กันกี่ครั้ง และล้มเหลวกันกี่ที คำตอบของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะมาก บางคนอาจจะน้อย แต่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ในห้วงเวลาที่ไหลผ่านไป คุณอาจจะเคยทำอะไรสำคัญ ไม่สำเร็จ ไม่เป็นดั่งใจหวังสักครั้งเป็นแน่ มันอาจส่งผลร้าย มันอาจทำให้คุณสูญเสียอะไรบางอย่าง มันอาจทำให้คุณรู้สึกผิด แต่ความเลวร้ายทั้งหมดอาจไม่เทียบเท่าความเจ็บใจที่มันตามหลอกหลอนหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านพ้นไป คุณต้องทุกข์ทรมานเพราะความล้มเหลว ความไม่เอาไหนของตัวคุณเอง ความเจ็บปวดมันฝังอยู่ในใจ คุณก้าวข้ามผ่านมันไม่ได้เสียที หลายคนพยายามไถ่โทษ หรือพยายามลงโทษตัวเองด้วยการจมดิ่งอยู่กับมัน พยายามก้ำกลืนความรู้สึกผิดให้นานเท่าที่จะเป็นไปได้ การที่เราเรียนรู้ว่าเราได้ทำอะไรผิด เราทำอะไรแย่ เป็นสิ่งที่ดี เราจะได้แก้ไขและปรับปรุงมันได้ แต่อย่างไรก็ตาม ความทุกข์ ความเศร้า ความผิดหวัง อาจไม่ใช่อารมณ์ที่ดีนัก หากเราต้องคลุกเคล้ามันไปตลอด คงไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมเท่าไหร่ ถ้าเราต้องจมอยู่กับมัน ราวกับว่ามันเป็นตราบาปที่ไม่มีวันจางหาย อย่างกับตัวผมเอง เคยผิด เคยพลาด เคยสิ้นหวัง เคยจมปลักจนไม่อยากก้าวต่อไป แต่พอรู้สึกตัวขึ้นมา ก็เริ่มคิดได้ว่า การกระทำแบบนั้นมันเป็นทางเลือกที่ถูกที่ใช่แล้วจริงๆหรอ เราจะเดินต่อไปอย่างไร ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเอง เราจะมีแรงก้าวต่อไปไหม ถ้าไม่ยอมฉุดตัวเองให้ยืนขึ้นมา บางคนรู้สึกว่าตัวเองผิดไม่ได้เลย ล้มเหลวไม่ได้เลย พอผิดทีก็จมทุกข์อยู่กับมัน จนมิติอื่นในชีวิตต้องพังทลายตามกันลงไป เราทำพังเรื่องหนึ่ง ใช่ว่าเรื่องอื่นต้องพังด้วยเสียหน่อย ชีวิตคือการก้าวต่อไป เราต้องจัดการกับสถานการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น เราจะแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นอย่างไร หากแก้ไขไม่ได้ เราจะปรับเปลี่ยนปัจจุบันอย่างไร ให้ข้อผิดพลาดนั้นไม่ส่งผลเสียหายจนเกินควร และอนาคตเราจะอยู่อย่างไร ไม่ให้ข้อผิดพลาดนั้นทำร้ายหัวใจเราไปได้ในระยะยาว ในวันที่สังคมแข่งขันกันอย่างหนัก หนุ่มสาวรุ่นใหม่มักรู้สึกว่า โลกใบใหญ่ไม่มีพื้นที่เหลือไว้ให้คนกลางๆ จนทำให้หลายครั้งพวกเราเติบโตไปเป็นคนที่เสพติดความสมบูรณ์แบบ คิดว่าสิ่งที่ดีจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น คาดหวังให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นดั่งใจหวัง อยากให้คนอื่นมองเราในฐานะผู้ที่สมบูรณ์แบบ และอยากให้ผู้อื่นทำงานหนักเหมือนกันกับเรา ไม่ใช่แค่ในมิติเดียว แต่พวกเราต้องสมบูรณ์แบบในทุกมิติ การงานต้องเด่น การศึกษาต้องดี รสนิยมต้องมี และความเป็นอยู่ก็ต้องดีเช่นกัน เราสร้างภาพในโลกออนไลน์ว่าชีวิตเรานั้นสมบูรณ์แบบ ได้ท่องเที่ยว ได้กินของอร่อย ได้ผ่อนคลาย ดูมีชีวิตที่ดี เราโชว์ภาพของยอดภูเขาน้ำแข็งให้กันและกัน โดยที่ไม่มีใครพยายามเปิดเผยความลับใต้ยอดภูเขาน้ำแข็งนั้นเลย มาตรฐานของสังคมเลยถูกยกสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันจบสิ้น คำว่าดีอาจไม่พอ คำว่าดีต้องเป็นคำว่าดีที่สุด ต้องเป็นคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุด ปัญหาก็คือ นอกจากอารมณ์ที่ไม่มั่นคงแล้ว เราต้องยอมรับจากใจจริงว่า พวกเราเกิดมาพร้อมความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่จะเก่งไปเสียทุกเรื่อง ความเว้าแหว่งเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ และมันอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพวกเราเลยด้วยซ้ำ การที่เรามีมาตรฐานสูงเป็นสิ่งที่ดี การที่เราอยากให้งาน ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดก็เป็นสิ่งที่น่านับถือ มันทำให้เราพัฒนาและต่อยอดไปอย่างไม่รู้จบ แต่ในบางครั้งมันกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล จนทำให้เราแตกหักและปวดร้าวเกินกว่าที่เราจะจัดการไหว ความสมบูรณ์แบบทำให้เราหลงลืมแก่นของอะไรบางอย่างไป เราใช้ความสำเร็จวัดคุณค่าของคน ใช้ความสำเร็จวัดคุณค่าของตัวเอง พอทำงานไม่เก่ง หาเงินไม่ได้เยอะ มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่น่าอิจฉา เราเข้าใจว่าตัวเองไม่ดีพอ สู้ใครเขาไม่ได้ แล้วก็พยายามเค้นตัวเองให้กลับมาสู้เจียนตายอีกครั้ง พอเรากดดันตัวเองมากไป การที่เราเสพติดความสมบูรณ์แบบเนี่ยแหละ จะทำให้เราไม่ก้าวเดิน ไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวว่าจะทำออกมาแย่ ทำออกมาห่วย จนกลายเป็นคนที่ตกอยู่ในวังวนความปลอดภัย ไม่กล้าออกไปไหนเลย ความสมบูรณ์แบบเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความรู้สึกเราพังแบบไม่รู้ตัว มันยิ่งทำให้เราไกลห่างคำว่าสมบูรณ์แบบ อย่าเป็นคนสมบูรณ์แบบที่ยอมรับความเว้าแหว่งไม่ได้ อย่าเป็นคนที่เสพติดความสมบูรณ์แบบจนมองข้ามความเป็นมนุษย์ไป หากเราทำอะไรได้ไม่ดี แล้วกลับรู้สึกจมดิ่งกับมัน ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง ไม่กล้าทำมันอีกครั้ง ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ เราจะสะสมความรู้สึกแง่ลบในมิติอื่นๆไปเรื่อยๆ มีหลายท่านพูดตรงกันว่า หากเราทำอะไรได้ไม่ดี แล้วกลับรู้สึกจมดิ่งไปกับมัน ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง ไม่กล้าทำมันอีกครั้ง ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ เราจะสะสมความรู้สึกแง่ลบในมิติอื่นๆไปเรื่อยๆ มีหลายท่านพูดตรงกันว่า ไม่มีวันไหนที่เราสมบูรณ์แบบที่สุด ในการทำอะไรบางอย่าง หากจะรอคอยวันนั้น เราคงไม่ได้ทำอะไร วันนั้นคงมาไม่ถึง เพราะวันที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบพร้อมไม่มีอยู่จริง หรืออีกนัยยะหนึ่ง วันที่เราพร้อมคือวันที่เรากล้าลงมือทำแล้วต่างหาก โปรดจงเข้าใจว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ หากมันได้เท่านั้น บางทีมันก็ได้เพียงเท่านั้นแหละ ถึงแม้เราจะพยายามแล้วก็ตาม จงเข้าใจและยอมรับมัน เรียนรู้จากความเว้าแหว่งของประสบการณ์นี้ เพื่อก้าวต่อไปสู่ที่ที่ยิ่งใหญ่และน่าสนใจมากขึ้น แต่อะไรที่มันตึงเกินไป นานวันไปก็จะขาด ความรู้สึกเราก็เช่นกัน หัวจิตหัวใจเราก็เช่นกัน คุณไม่มีวันกำหนดผลลัพธ์ของทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่อย่าลืมว่าคุณเลือกมุมมองที่มีต่อผลลัพธ์เหล่านั้นได้ การยอมรับว่ามนุษย์ไม่สมบูรณ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราไม่ยอมรับความเว้าแหว่งของความเป็นมนุษย์ พยายามปกปิดความเว้าแหว่งนั้นไว้ เก็บกดความอ่อนแอนั้นต่อไป เราอาจจะแตกร้าวจากภายใน และมันจะน่าเศร้ากว่าใคร เพราะเราเองอาจไม่รู้ตัว ถ้าคิดดูให้ดี ความสมบูรณ์แบบที่เรายึดมั่นอาจจะทำให้เราไม่เติบโต และที่สำคัญคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดก็คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยต่างหาก ทุกคนไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องยอมรับและมั่นใจในตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในบางครั้งว่าเราเก่งเรื่องนั้นจริงๆ และเราไม่เก่งเรื่องนั้นจริงๆ ไม่มีอะไรเป็นของเรา เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตอนโตขึ้นมา ไม่มีอะไรบนโลกนี้เป็นของเรา ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา เราตายไปก็พามันไปไม่ได้ แฟนที่เรารักนักหนา วันหนึ่งก็ต้องอาจเดินจากไปแบบไม่ใยดี พ่อแม่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งพวกเขาก็จะจากไป เพื่อนที่สนิทตั้งแต่วัยเยาว์ วันหนึ่งพวกเขาจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง พอคิดแบบนี้ได้ ผมว่าเราจะปล่อยวางทุกอย่างได้ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนรู้ถึงความรู้สึกไม่ครอบครอง ไม่รู้สึกร่วมไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ไม่ยึดติด ไม่คาดหวัง และมันก็จะไม่เจ็บปวด โอบกอดทุกความสวยงามของชีวิต เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเหงา ปล่อยวางความทุกข์ ความเศร้า อยู่กับมันอย่างเข้าใจ ชีวิตมันอาจจะง่ายๆแค่นั้นเอง เลิกยึดติดกับความสุข เพราะความทุกข์ไม่ใช่เรื่องแปลก บางคนหมกมุ่นในความสุข พยายามทำสิ่งนั้นเพื่อความสุข พยายามทำสิ่งนี้เพื่อความสุข เฝ้าถามตัวเองทุกวัน มีความสุขหรือยัง มีความสุขมากพอไหม วิ่งตามหาความสุขจนปราศจากความสุข พอตัวเองไม่มีความสุขก็รู้สึกแปลกแยก รู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองมีจิตใจที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่เลย ความสุขเป็นเพียงสิ่งหนึ่งในอารมณ์ปกติที่แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด คนเราไม่จำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลา หากพ่อแม่จากไป เราจะบอกให้ตัวเองมีความสุขหรอ หากเราโดนทอดทิ้ง เราจำเป็นต้องบีบให้ตัวเองมีความสุขหรือเปล่า เราทุกข์ เราสุข เราเศร้า เราเหงา เป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครมีความสุขตลอดไป ความสุขไม่ได้อยู่ไปนานแสนนาน แต่ถ้าเรามีสภาวะจิตใจที่ดี เราก็ต้องอยู่กับความสุขอย่างไม่ยึดติด อยู่กับความทุกข์ด้วยความเข้าใจ ยอมรับว่าความเศร้ามันเกิดขึ้นได้ และในตอนนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่จริง เราจะมีสติและชีวิตจะดำเนินไปได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเข้าสักวัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทุกข์หรือสุข เศร้าหรือสมหวัง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อยู่กับความเป็นจริงอย่างกล้าหาญและกล้าเผชิญความเจ็บปวดของชีวิต คำถามสุดท้ายของชีวิต เราเกิดมาเพื่ออะไร เราอยู่ไปทำไม คนเราเกิดมาเพื่ออะไร เราอยู่ไปทำไม ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้กันมาบ้าง ผมเองก็ไม่ต่างกัน ในช่วงหนึ่ง คำถามพวกนี้เกิดขึ้นกับผมทุกวี่ทุกวัน ช่วงเวลาก่อนนอน ช่วงเวลาอาบน้ำ แล้วก็ช่วงเวลาเดินทางไปทำงาน หลังจากนั่งตกตะกอนประเด็นนี้มาค่อนชีวิต ผมก็พบกับคำตอบว่า ผมไม่พบคำตอบ ผมไม่สามารถตกตะกอนได้ และดูเหมือนว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผมจะแก่ขึ้นอีกกี่สิบปีร้อยปี ผมก็คงไม่ได้คำตอบ ในปัจจุบันผมเลิกคิดคำถามพวกนี้ไปบ้างแล้ว เลิกถามว่าตัวเองตื่นขึ้นมาทำไม เลิกสนใจว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร ผมเปลี่ยนมานั่งคิดว่าในเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราจะทำอย่างไรให้มันคุ้มค่า เราจะทำอย่างไรให้มันมีความสุข เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตนี้มันพอที่จะน่าจดจำได้บ้าง และเราจะทำอย่างไรหากในวันที่ลมหายใจกำลังดับสิ้นไป เราจะไม่เสียดายชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ ถึงแม้ผมจะเลิกตั้งคำถามนี้ แต่ก็ใช่ว่าชีวิตจะว่างเปล่าไปเสียทั้งหมด ผมหันกลับมายึดอยู่กับอะไรที่พอยึดถือได้แทน ผมยังมีเป้าหมายชีวิตง่ายๆ มีความฝันโง่ๆ ให้วิ่งตาม ใช่ว่าชีวิตจะว่างเปล่า ใช่ว่าชีวิตจะพร้อมดับสูญไป บางคนอาจมองว่าเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมที่เราเคยก่อ มันจึงไม่แปลกอะไรที่เรามักพบพานความเศร้าหรือเรื่องราวที่ปวดร้าวในหัวใจ แนวคิดนี้ผมว่ามันก็พอเข้าใจได้ แต่มันคงไม่ใช่เสมอไปเสียทั้งหมด ผมว่าถ้าจะพูดว่าคนเราเกิดมาเพื่อมอบความรักให้แก่กันอาจจะเหมาะสมมากกว่า แม้ฟังดูโลกสวยไปหน่อย แต่หากต้องยึดถืออะไรบางอย่าง ผมคงยึดถือประเด็นนี้ เพราะหากเราสำรวจให้ดี ความโกรธ ความแค้น หรือความเกลียดอาจเป็นเชื้อเพลิงที่ดีในการทำให้เราขับเคลื่อนไปสู่อะไรบางอย่าง แต่ท้ายที่สุดเราก็เข้าใจดีว่าความสงบที่เกิดจากการให้อภัยและความรัก คืออะไรที่ยืนยาวและดีต่อสุขภาพจิตมากกว่า